ทีนี้ก็ ถึงเวลาที่เราจะต้องฝึก คำว่ากรรมฐาน ภาวนาสมาธิ เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง แล้วเราก็เจริญอานาปานุสติ กำหนดลมหายใจเข้า พูดเข้าก็ให้รู้เข้า กำหนดลมหายใจโท ออกก็ให้รู้ออก มีสติสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ ตลอดเวลา เขาเรียกว่า สติตื่นรู้ ร้อนก็รู้ หนาวก็รู้ ทุกข์ก็รู้ สุขก็รู้ จะง่วงเหงาหาวเหงานอน จะเหน็บจะชา จะปวดจะเมื่อยก็รู้ แต่จิตเราจะไม่ไปสนใจมัน มันเป็นธรรมดา เราก็จะอยู่กับความสงบกาย สงบจิตต่อไป แล้วก็พิจารณา คำสอนของพระพุทธเจ้า เรียกว่าอากาลิโก น้อมเอาคำสอน มาเจริญจิตตภาวนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งจิตมันตื่นรู้ที่มันสามารถ มีปัญญาตัดได้ปลงได้วางได้ นั่นแหละ มีเรื่องมีปัญหาอะไรสามารถหยิบยกขึ้นมาพิจารณา ตื่นรู้ตัดปลงวางได้ เนี่ยเรียกว่า วิปัสสนากรรมฐานที่เรา ถึงศีลถึงสมาธิถึงปัญญา มันก็จะ ตัดได้ปลงได้วางได้ อย่างน้อยเบื้องต้นก็คือความสงบกายสงบจิต จิตนิ่งจิตใส กายนิ่งกายใส ละความ ฟุ้งซ่านออกจากกายจากจิตออกไป ความวอกแวกออกไป ละอวิชชา ออกไปจากกายจากจิตให้หมด คือความทุกข์ความเศร้าความหมองปัญหาเรื่องราว หน้าที่การงานวิถีชีวิตวางออกไปให้หมดก่อน เหลือแต่กรรมฐาน ที่จะเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐาน เรียกว่าเอาให้ถึงปัญญารู้แจ้งกันไปข้างหนึ่ง ปวดเป็นปวดเมื่อยเป็นเมื่อยตายเป็นตาย เราก็จะสงบต่อไป เจริญศีลเจริญสมาธิปัญญา ให้แน่นหนาขึ้นไปเรื่อยๆ หมั่นหาความปฏิเวกปฏิโมกข์ ความสงบความสงัดใส่กายใส่จิตให้แน่นๆ เรียกว่า จิตแน่วแน่อยู่กับความสงบ จิตแน่วแน่อยู่กับองค์ศีลสมาธิปัญญา เรียกว่า ไม่ย่อท้อ ฝึกขึ้นมาเรื่อยๆ เมื่อเรามาประพฤติปฏิบัติ เพื่อเราจะมาจิตตภาวนาหาทางดับทุกข์ เราก็ต้องเจริญจิตตภาวนา ให้แน่นหนาเพื่อจะดับทุกข์นั่นเอง ถ้าเจาะมันยอมสงบ จิตยอมรับ ความฟุ้งซ่านมันจะดับไป ความวอกแวกมันก็จะดับไป ถ้ายังไม่ถึงสงบ ก็แสดงว่ามันยังวอกแวกอยู่ มันยังฟุ้งซ่านอยู่ ก็แสดงว่า เรายังไม่ยอมรับ นี่แหละ ถ้ายอมรับยอมปฏิบัติแล้วมันจะ เอาอานาปานุสติ เอาคำสอนของพระพุทธศาสนา มาเจริญใส่กายใส่จิต เพราะพระพุทธเจ้าสอนให้ตัดอย่างไร สอนให้ปลงอย่างไร สอนให้วางอย่างไร ให้เรารู้จักหาหนทางดับทุกข์ ดับอย่างไรที่ต้นเหตุของทุกข์ นี่ ฉะนั้นแล้วพระพุทธเจ้าสอนว่าทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ ทุกข์ตั้งอยู่ไม่ได้ นี่ สมุทัยเป็นบ่อเกิดของทุกข์ นี่ นิโรธเราจะต้องเพียรพึงประพฤติปฏิบัติอย่างหนัก มรรค มันเกิดจากผล ขึ้นมาอย่างบริสุทธิ์อย่างสงบนิ่งใส ปราศจากอกุศลทั้งปวง นี่ เรียกว่ามรรคผลมันเกิดขึ้นเองจากจิตบริสุทธิ์นั่นเอง จากจิตที่มันนิ่งมันใสเนี่ยเรียกว่ามรรค นี่แหละ เมื่อเราเข้าถึง ตัวทุกข์ เรียกว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะ เมื่อเราเข้าใจ สี่ข้อนี้อย่างแจ่มแจ้งแล้ว อ๋อ มรรคก็คือมรรคผลนิพพาน นะ มรรคก็หมายถึงว่ามรรคมีองค์แปด นี่ พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จัก มรรคมีองค์แปดเริ่มกันตั้งแต่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ นี่ สัมมาสังกัปโปความดำริชอบนี่ สัมมาวาจาการพูดจาชอบเนี่ย สัมมากัมมันโตการงานชอบ เนี่ย สัมมาวายาโมความเพียรชอบ สัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งมั่นชอบนี่แหละถ้าเราทำเราก็จะเห็นมรรคมีองค์แปด เป็นสัมมามัคโคเป็นหนทางของพระนิพพาน นี่แหละ เมื่อเราเห็นหนทางของพระนิพพานเราก็จะหาเหตุดับทุกข์ที่ต้นของเหตุนี่ที่เรียกกันว่าทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคนั่นเอง นี่ การเข้าใจ กับการหนทางดับทุกข์ ต้องเข้าใจเรื่องของอริยมรรค ถ้าเราไม่ปฏิบัติมรรคมีองค์แปด เราจะไปดับต้นเหตุของทุกข์ที่ไหนล่ะ นี่ เพราะพระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ว่าทุกข์มันทนอยู่ไม่ได้ตั้งอยู่ไม่ได้ สมุทัยมันเป็นบ่อเกิดของทุกข์นะ เราถึงต้องไปหาเหตุดับทุกข์ ก็คือ การเพียรประพฤติปฏิบัติอย่างหนักนั่นเอง มรรคก็หมายถึงว่า เราถึงเหตุดับทุกข์เป็นอริยสัจสี่เห็น หนทางมรรคผลนิพพานนั่นเอง นี่จิตมันมุ่งนิพพาน นะ จิตนิ่งจิตใส จิตเย็น เรียกว่าจิตอยู่ใกล้พระนิพพาน ถ้าจิตเราเล่าร้อนจิตเราไกลพระนิพพาน นี่แหละเรียกว่าหนทางดับทุกข์ ถ้าถึงนิพพานก็คือดับทุกข์ได้หมด ไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตาย ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดให้วุ่นวายอีก นี่แหละ มิฉะนั้น เราก็หลงเกิดหลงแก่หลงเจ็บหลงตายเวียนว่ายตายเกิดหลงภพหลงภูมิ ไปตามภพตามชาติชรามรณะไม่จบไม่สิ้นกัน นี่ไง เรียกว่าเหตุดับทุกข์ทั้งนั้น ทีนี้เพียงแต่ว่า เราจะเอาสัมมามัคโค เข้าสู่แห่งมรรคมีองค์แปด หามรรคผลนิพพานให้หลุดพ้นได้อย่างไร ก็ต้องหาทางดับที่ต้นเหตุของทุกข์นั่นเอง นี่ เราก็ต้องพิจารณา เรื่อง มุตติรูปมุตตินามนามสมมุติเห็นไหม นี่เป็นเหตุ ที่จะหาทางดับทุกข์ทั้งนั้น การเกิดก็เป็นทุกข์การแก่ก็เป็นทุกข์ การเจ็บก็เป็นทุกข์การตายก็เป็นทุกข์นี่ เรียกว่าเหตุดับทุกข์ต้องพิจารณามุตติรูปมุตตินาม เมื่อเราพิจารณา เห็นนามสมมุติแล้วอ๋อมัน เป็นแค่รูปเป็นแค่เวทนาเป็นแค่สัญญาสังขารวิญญาณ ในที่สุดอ๋อนี่เอง รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง นี่แหละ เหตุที่จะหาเหตุดับทุกข์ทั้งนั้นนี่ ที่จะไปเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเป็นสัมมามัคโค ในที่สุดมันเป็นมุตติรูปมุตตินามนามสมมุติทั้งนั้น นี่สมมุติว่าเป็นเขาสมมุติว่าเป็นเรา เป็นชื่อเราชื่อเขาเป็นตัวสื่อให้รู้เป็นนามสมมุติทั้งนั้นนี่ เมื่อรู้แล้ว ทำให้จิตเราคลายออกจาก รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ไปยึดมั่นถือมั่นไม่ไปยึดเขายึดเราละในโลภะโทสะโมหะโลภลักกดหลงกามมาภพเวียนว่ายตายเกิด ออกจากกายจากจิตนี่เมื่อจิตไม่ยึดมั่นมันคลายออก เมื่อคลายออกเข้าถึงไตรลักษณ์แล้ว มันก็แจ่มแจ้งในอนิจจัง ทุกขังอนัตตา มันสบายอนัตตาจิตอยู่กับนิพพาน จิตอยู่กับความสงบความนิ่งความใส นี่ นิพพานคือการไม่เกิด เนี่ย มันเป็นเรื่องจริงไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละ ฝึกธรรมะกันให้รู้แจ้ง เจริญอานาปานุสติให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งนะ คำว่าหนทางดับทุกข์มันต้องแก้ที่ต้นของเหตุดับทุกข์จริงๆก็คือ อริยมรรค อริยมรรคนี่ก็เรียกว่าอริยสัจสี่นั่นเอง เรียกว่าบุคคลเห็นทุกข์ สมุทัยนิโรธและมรรคนั่นเอง นี่ เมื่อเห็นแจ่มแจ้งแล้วก็เห็นเป็นสัมมามัคโคนี่ เห็นเป็นมีมรรคมีองค์แปด นะ เรียกว่าเห็นมรรคผลนิพพานนั่นเองนี่ มันก็เจริญออกไปด้วยเหตุด้วยผล นี่แหละ เป็นคนเข้าใจยอมรับในนิวรณ์ห้าขันธ์ห้านามสมมุติ อย่างแจ่มแจ้ง มันก็จะเห็นการเกิดเป็นธรรมดาเห็นการแก่การเจ็บการตายเป็นธรรมดาเห็นทุกข์เห็นสุขเป็นธรรมดาล้วนแต่ตั้งมาก็ดับไป นี่แหละยึดมั่นถือมั่นเอาอะไรไว้ไม่ได้สักอย่าง ตัวของเรามันก็ยังไม่ใช่ของเรา ในที่สุดก็คืนให้เขาไปหมด เราเป็นผู้มาอาศัยอยู่ เราก็อาศัยอยู่กับธาตุทั้งสี่ ดินน้ำไฟลม นี่แหละ ขาดสิ่งใดเราก็ต้องตาย ดินน้ำไฟลม นะตัวเราก็เป็นธาตุอาศัยอยู่เช่นเดียวกัน ตั้งมาดับไปนี่แหละ ในที่สุดมันไม่มีอะไรเป็นของเรา ไม่ว่าจะเป็นพ่อไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นสามีภรรยาทรัพย์สมบัติ ทั้งหลายทั้งปวง ในที่สุดคืนไปกับธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม นั่น ใน มิฉะนั้น เราก็จะเป็นผู้ยึดมั่นถือมั่นยึดเขายึดเราเวียนว่ายตายเกิดหลงภพหลงภูมิไปตาม ในภูมิน้อยใหญ่ทั้งหลายไม่จบไม่สิ้นกันอยู่อย่างเงี้ยเขาเรียกไม่หลุดไม่พ้นจากภัยวัฏฏะ พระพุทธเจ้าถึงสอนการเกิดเป็นทุกข์ ทุกข์ถึงทนอยู่ไม่ได้ตั้งอยู่ไม่ได้นี่แหละ สมุทัยเป็นบ่อเกิดของทุกข์ นิโรธมันจะต้องพึงประพฤติปฏิบัติให้หลุดพ้น นะถึงมรรคผลนิพพานแล้วก็ มันจบสิ้นกันไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่นั่นเอง นะก็ขอให้ทุกท่านทบทวนดู นะเอานิวรณ์ห้าขันธ์ห้ามาทบทวนดูเอานามสมมุติมุตติรูปมุตตินาม มาทวนดูนี่แหละ นะ มันสามารถเจริญเห็นอยู่ในอานาปานุสติหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพุทโธสัมมาอรหังพองยุบ หายใจเข้ารู้ออกรู้ นั่งนอนเดินยืนยกหนอย่างหนอ นี่ ทางปฏิบัติเรียกกันว่า กรรมฐาน40มี40อารมณ์40กว่าอย่างนี่ พุทโธก็อย่างหนึ่งสัมมาอรหังก็อย่างพองยุบก็อย่างหนึ่งหายใจเข้ารู้ออกรู้ก็อย่างหนึ่ง ยกหนออย่างหนอนี่ ฉะนั้นแล้วก็อยู่ในของกรรมฐาน40ทั้งหมดลองหาดูสิ ในตำราทั้งหมดนี้ถ้าหาแล้วก็ยังไม่มีไม่เจอ ก็ต้องไปเอาพิสดารพิสดารเรียกว่าพระธุดงค์เข้าป่า เข้าออกธุดงค์ออกป่า ป่าช้าเข้าถ้ำเข้าเขา นั่นแหละเขาเรียกพิสดารไร้ตำรานี่ ตรงนั้นไม่มีตำรา เหมือนพระไปสำเร็จฌานสำเร็จศีลมา สวดไม่เป็น แต่ว่า รู้ทุกอย่าง นี่ ทั้งที่ท่านธุดงค์ไปแต่สวดก็ไม่เป็นแต่กลับรู้ทุกอย่างพระสวดเก่งเก่งกลับไม่รู้อะไรเลย โอ้ คำว่าทฤษฎีกับปฏิบัติมันต่างกันเหมือนฟ้ากับดินจริงๆนี่ ในของข้อ ทางปฏิบัติเขาถึงได้มาสอนว่าอย่าเอาแต่ตำราตำรามันเป็นทฤษฎีต้องเน้นปฏิบัติ มันจะไปรู้หลักความเป็นจริง มันเห็นการเกิดการแก่การเจ็บการตายเห็น การไม่ยึดมั่นถือมั่นมันเห็นนี้ มุตติรูปมุตตินามนามสมมุติโอ้ มันพึงอาศัยในธาตุทั้งสี่เห็นไหม นี่คือในของข้อ เขาเรียกไปเห็นความเป็นจริงเลย ถ้าเราอยู่ในตำราก็สวดมนต์จนตายเราก็ไม่บรรลุธรรม กินเจจนตายเราก็ไม่บรรลุธรรมนี่ถ้าเราไปยึดอยู่อย่างนั้น ต้องไปเรียนรู้แจ้ง หาข้อประพฤติปฏิบัติรู้แจ้งเห็นจริงแล้วทุกท่านจะหลุดออกจากทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนี่ เหมือนพระพุทธเจ้า หลุดพ้นถึงนิพพานเลยนี่ พระองค์ท่านถึงไม่ต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายแต่ของเราไปไม่ถึง นี่ ฉะนั้นเราถึงได้มา เจริญจิตตภาวนามาฟังเทศน์ฟังธรรมกันก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งจิตตั้งใจกันนะพระอาจารย์ก็จะหยุดเทศน์หยุดสอนไปสักครู่ใหญ่หนึ่ง ให้ทุกท่านได้ทบได้ทวนด้วยตัวเองอีกทีหนึ่งตั้งใจกันนะ ทีนี้เราก็มาทบทวนดูนะว่า ขณะนี้ เรากำลังมาปฏิบัติธรรมใช่ไหม เรากำลัง มาฟังเทศน์ฟังธรรมวิปัสสนากรรมฐานสวดมนต์ไหว้พระจิตตภาวนากันใช่ไหม เรามาเพื่อปฏิบัติ เรามาเพื่อฟังเทศน์ฟังธรรม เรามาทบทวนดูซิ มาแล้วเราจะได้ไม่เสียเวลามา ว่าเรามาปฏิบัติ ขัดเกลากองกิเลสจริงๆมาปฏิบัติธรรมมาฟังเทศน์ฟังธรรมมาเจริญจิตตภาวนา เพื่อจะได้ เอาบุญเอากุศลกลับบ้านกัน มาแล้วไม่ได้มากก็ได้น้อยติดตัวกลับบ้านไป แต่การมาฝึกกรรมฐานวิปัสสนา ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้บางคนก็สงบบางคนก็ไม่สงบ นะ บางคนก็ทำได้นิดหนึ่งบางคนก็ได้มากแต่ละคนจะไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน แต่ก็ค่อยๆ ฝึกค่อยๆผลคนไหนไม่ได้ ค่อยๆทำไป วันหนึ่งคืนใดเดี๋ยวก็ได้จนได้ คนที่ไหนได้แล้วก็เจริญให้ยิ่งยิ่งขึ้น นะ จะได้พ้นทุกข์กันไวๆเมื่อเราจะมาปฏิบัติหาทางดับทุกข์ ก็เรื่องอะไรล่ะ เราจะไปต่อเวรต่อกรรมเพิ่มทุกข์เพิ่มปัญหา สู้เอาบุญเอาศีลสมาธิปัญญาใส่กายใส่จิต หาทางดับทุกข์พ้นทุกข์ หามรรคผลนิพพาน โอ้โหมันสบายไม่ต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายมาเป็นทุกข์อีก นี่ มิฉะนั้นเราก็ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดกันอย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้น ก็ขอให้ทุกท่านทบทวนดูสิ ว่าเราสงบจริงไหม เรามาสวดมนต์แผ่เมตตาอุทิศกุศลจริงไหม นี่แหละ บุญจะเกิดไม่เกิด ศีลธรรมจะเกิดไม่เกิดก็อยู่ที่จิตที่กายเรานี่แหละ ว่าเราจะเอาบุญมาดับ ทุกข์ ดับกิเลสตัณหาโลภะโทสะออกจากกายจากจิตได้จริงหรือเปล่า ก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ นี่ ฝึกกันขึ้นมา ฝึกมาจนถึงจุดถึงแก่นแล้ว พระอาจารย์ก็ ไม่สงสารทุกท่าน ถ้าจะพาปฏิบัตินานๆก็สงสารคนที่ปฏิบัติไม่ได้ ก็เป็นห่วงคนที่ทำได้น้อย ก็นี่แหละ แต่ก็จะพาปฏิบัติ นานก็กลัวไม่ไหวกัน แล้วก็คนที่ ทำได้มาก บางทีก็ไม่อยากเลิก แต่ก็ต้องจำใจเลิก เพราะว่า เราอยู่ในหมู่มาก นานาจิตตังต่างจิตต่างใจ ก็เลยมาเดินคนละครึ่งทาง ในตรงนี้ เมื่อเราพิจารณาเห็น พอแก่สมควรแล้ว ทีนี้ ก่อนจะออกจากสมาธิ เราก็จะต้องมาล่ำลาองค์พระพุทธศาสนากันเสียก่อน ว่าบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอถอนสมาธิ วิปัสสนากรรมฐาน ภาวนาสมาธิอยู่ในณขณะนี้ เพื่อจะไปทำกิจในขันธ์ทั้งห้าในการต่อไป แล้วเราก็ขอแรงบันดาลกายบันดาลใจ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในองค์พระพุทธศาสนา ปรารถนาหามรรคผลนิพพานปรารถนาหาทางดับทุกข์ เอาปรารถนาเอาให้เต็มที่เลย เสร็จแล้วเราก็ แผ่บุญแผ่กุศลอุทิศกุศล ที่ข้าพเจ้าได้มาสวดมนต์ไหว้พระจิตตภาวนาในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศกุศลผลบุญบารมีทั้งหมดทั้งปวง ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน ขออัญเชิญพระพุทธเจ้าช่วยแผ่บุญแผ่กุศลของข้าพเจ้า ไปถึงคุณบิดรมารดาคุณครูบาและอาจารย์ตลอดจนถึงญาติพ่อแม่พี่น้อง มิตรสหายคนเคยร่วมรักเกียรติชังตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรสัมปสัตว์ทั้งหลายที่ได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีที่รู้เท่าถึงการก็ดีไม่รู้เท่าถึงการก็ดี ขอได้รับส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้าให้ทั่วถ้วนทุกตัวสัตว์เทินแผ่ออกไปจับจิตจับใจอิ่มทิพย์อิ่มบุญกันให้ได้แน่นหนาให้ได้เยอะๆ สุดท้ายนี้พระอาจารย์ก็ขออวยพร ให้แก่ทุกรูปทุกนามทุกพระญาณบารมีจงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมพรดังปรารถนา อุปัตโตโหมิ บุญโยโหมิคุรุกรรมปัตตยะนิพพนะปัจจโยโห ตุ สุขัง พลัง เทอญ ทีนี้เราก็